นะครับผมเราก็ได้มีการส่งนะครับผมด้วยในโครงการของเรานะความเป็นมาของจังหวัดเลยนะครับผมที่จะมารับ
ที่มีเยอรมันมีนั้นเป็นนะฮะเป็นเขต ที่
จริงนะครับผมได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับ
ไปนั่งไหนครับ ไปคน ไม่ได้ถ่าย
นะครับผม
นั่งไปนั่ง ไม่รู้ใครถ่ายใคร สองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วกล้องนะสองนิ้วเดี๋ยวขึ้นให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะดับเครื่องแล้ว ครับสองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อยสองนิ้ว
ผมตอนนี้นะครับเข้าสนามบินนะครับผมไปทางโรงพยาบาลเลยนะครับ